สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ๋าไทยชาดอค่ะจะพาเขาครัวคือเก่าค่ะมื้อนี้มาเฮ็ด กวนแอปเปิลค่ะแอปเปิลมันเหลือ มันตกออกจากต้นค่ะมันบ่ค่อยงามก็เลยเอามาเฮ็ดไอ้เขาเอิ้นก้องพดนะคะทางนี้แต่บ้านเฮาก็กวนแอปเปิลค่ะ แต่มาเบิ่งวิธีการปอกแอปเปิลง่ายๆค่ะจากเครื่อง มือ ดูกันเลยค่ะ มื้อนี้ได้มือกล้องจากฝรั่งเศสเนาะ เอาเข้าแล้วก็หมุนค่ะมันจะออกมาเอง อัพเสร็จแล้วค่ะหนึ่งลูกมันจะออกมาเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ สวยงามมาก เอากระเบิงว่ามันงามบ่ค่ะ จะอยู่ในเบิงค่ะ ประมาณนี้เห็นบ่ค่ะสวยบ่พี่น้องงามบ่ อันนี้ก็จะมาตัดตรงอันที่มันบ่สวยทิ้งค่ะ บางเทื่อข้างในมันก็จะมีอันเขาเอิ้นอีหยังที่มันเฮ็ดให้เมล็ดไหมค่ะแต่อันนี้มันบ่มีค่ะ งามค่ะลูกนี้สวยตัดเป็นครึ่ง เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยที่สุดนะคะ ใส่หม้อค่ะเอาไว้ถ้าต้มค่ะ ใส่ตะกวน ประมาณนี้ค่ะ เวลาถอดออก กะแค่มือกดตรงนี้ค่ะแล้วก็เลื่อนถอยปึ๊บมันก็จะออกมาเองค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกค่ะ ลูกที่สองก็เฮ็ดคือเก่าค่ะจนว่าเบิด มื้อนี้จะสิกวนประมาณหม้อหนึ่งค่ะ ช่วงที่เฮาเฮ็ดนี่เวลามันมีแอปเปิลอันพอต้มแล้วเฮาก็เอาใส่น้ำพออุจุนี่ค่ะแล้วก็ไปค้างไฟไว้ค่ะ มันสิได้ยุบตัวเฮาสิได้เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ ลูกนี้จะบ่ค่อยสวยค่ะ ก็อันตัดออกค่ะที่มันบ่งามนี่ค่ะ มันไม่สวยก็ตัดออกค่ะ ค่ะโอเคใส่ได้ค่ะเฮ็ดคือเก่าค่ะ เดี๋ยวจะขออันปอกไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ โอเค มือกล่องค่ะโอ้ยคนละภาษาเนาะค่ะพี่น้อง โอเค ค่ะตอนนี้ก็ได้เฮาได้แอปเปิลประมาณนึงแล้วค่ะ ก็สิใส่น้ำจักหน่อยค่ะ ตั้งไฟให้อยู่ประมาณนั้นกลางๆค่ะจะสิใส่ประมาณ10ค่ะ ใส่น้ำแป๊บน้อยน้อยน้อยนึงค่ะโอ้ยเว้าก็เว้าบ่ถูกเนาะค่ะเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ น้องใหม่ หัดขับค่ะ ใส่กะว่าบ่ให้มันไหม้หม้อเด้อค่ะ เฮาก็หลังจากนี้เฮาก็ค้างไว้ประมาณนี้ค่ะแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดต่อปอกต่อค่ะมาเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าแอปเปิลมันก็สิสุกไปเรื่อยๆแล้วมันก็สิยุบโตลงเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราก็สิงตาน้อยเบิ่งเนาะค่ะบ้านเราเอิ้นสิงตาน้อยเบิ่งถ้ามันเป็นตาไหม้หม้อก็คนค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ค่ะ ไปจนว่าสุกค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปล่อยมันนั่นค้างไฟไว้ค่ะเราก็ มาคน จ๋าสิใช้ตัวนี้เด้อค่ะเฮ็ดให้มันนั่นบี้ให้มันละเอียดค่ะ เพราะว่าตัวข้างล่างมันเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ต้องคนต้องบี้ไปนำค่ะ กวนแอปเปิ้ลกวนแอปเปิ้ล ปกติมันจะมีตัวมิกเซอร์อยู่ค่ะ เอ้ยเขาเอิ้นหยังก็อยู่นี่เขาเอิ้นตัวมิกเซอร์ค่ะ เขาเอิ้นตัวปั่นเครื่องปั่นค่ะ แต่จ๋าถนัดใช้แรงงานจ๋าก็เลยใช้ตัวนี้แทนค่ะ บ่ถนัด เครื่อง อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไม่ค่อยสันทัด ถนัดแต่ใช้แรงงานจั่งซี้ล่ะค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวค่ะ มาอยู่นี่ งานก็ได้เฮ็ดแต่วันเสาร์ค่ะพี่น้องแต่รวย หางานยากค่ะ ผู้ใดอยู่เมืองนอกมีงานผู้นั้นถือว่าโชคดีค่ะ มาอยู่ก็มาอยู่อีหลีค่ะ ดีที่ว่ามีสวนให้ได้ปลูกผักกินค่ะ คันบ่ซั้นคือสิเหงาคักค่ะ ยามหน้าผลไม้ หน้าแอปเปิลจ๋าก็กวนแอปเปิลเฮ็ดพายแหน่ กวนแหน่ คันหน้า เขาเอิ้นหยังหมากเชอรี่เนาะ บ้านเราเอิ้นเชอรี่ คันหน้าเชอรี่จ๋าก็กวนเชอรี่เฮ็ด confiture บ้านเขา บ้านเราเอิ้นแยมค่ะ กวนแยม กวนแยมหรือ confiture อันเดียวกันค่ะ ภาษาฝรั่งเศส จ๋าก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอกค่ะ งูๆ ปลาๆ พอสื่อสารกัน ได้ประมาณหนึ่งอยู่ค่ะ เว้ายากหลายค่ะ เดี๋ยวก็ซ่องบ้องแซงแวงโอ้ จะว่าแม่นอังกฤษยากแล้วจะมาพ้อฝรั่งเศสจะหงายหลังเลย แต่ก็ยังดีค่ะ สอบผ่านใบขับขี่ผ่านแต่3 ปีแรกค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะเนาะค่ะ เดี๋ยวจะ เปิดไฟทิ้งไว้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจะสิเติมน้ำอีกนิดนึง เพราะว่าเวลากวนแอปเปิลมันบ่มีน้ำคือหมากเชอรี่ค่ะเราต้องคอยเติมน้ำอยู่ตลอดค่ะ บ่ให้มันติดหม้อค่ะ นี่ก็สิคนไว้ คนบ่มันติดหม้อ ใส่ไฟอ่อนๆจะลดไฟลงเหลือ7ค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆถ้าไฟแห้งเราบ่มีเวลามาคนเวลาเรานี่มันก็จะติดก้นหม้อค่ะ ก็ปล่อยทิ้งไว้คือเก่าก็กลับเป็น ปอกให้มันเสร็จค่ะ ถ้ามันยุบแล้วก็เอามาเติมเรื่อยๆค่ะมันก็จะยุบลงเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้ก็สิได้ประมาณหม้อนี่แหละค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันเด้อค่ะ ค่ะตอนนี้จาก็ได้ปอกเบิดแล้วค่ะแอปเปิล มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ กะละมังหนึ่งกับอีกกะละมังสองกะละมังค่ะกะละมังใหญ่กับกะละมังหน่อย หนึ่งกะละมังใหญ่ หนึ่งกะละมังหน่อยค่ะสองกะละมังเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เฮาก็รอให้มันนั่นเปื่อยเบิดค่ะช่วงนี้เฮาก็ขยำไปเรื่อยๆค่ะคนไปเรื่อยๆช่วงที่เฮาอยู่หน้าเตาเฮาก็สามารถเพิ่มมันไฟแห้งขึ้นได้ค่ะ จะสิเพิ่มอยู่ประมาณ10ค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆ แต่ว่าคันมันเดือดแห้งหลายมันก็แตกใส่มือเด้ค่ะ เวลาเฮากวน ฮ้อนค่ะ เดี๋ยวจะขอคนไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งช่วงที่มันนั่นสุกแล้วค่ะ เบิ่งช่วงนี้สีมันสิประมาณนี้ค่ะถ้ามันสุกสีมันจะเปลี่ยนสีเป็นอีกจังหนึ่งค่ะ อันนี้จะออกสีเหลืองอ่อนๆเนาะ เรากลับมาเบิ่งกันค่ะ ค่ะตอนนี้จะกะ เริ่มคนเรื่อยๆค่ะ มันเริ่มเปื่อยแล้วค่ะเริ่มสิสุกแต่ก็บ่ทันได้ที่ค่ะแต่ช่วงนี้เราสามารถใส่น้ำตาลได้ค่ะ ใส่น้ำตาลแต่จะใส่เกลือนิดนึงค่ะเพื่อให้มันกลมกล่อมนะคะ โอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โลละ บ่เป็นหยังค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วเราค่อยซิมเอาค่ะ อันนี้น้ำตาลแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะผู้มักหวานมักบ่หวานค่ะ แต่แฟนจ๋าเราบ่ค่อย กินหวานแต่จ๋ามักหวานอยู่นิดนึงค่ะ แต่ช่วงนี้แอปเปิลมันหวานอยู่แล้วค่ะมันบ่ค่อยเปลืองน้ำตาลค่ะ โอ้เสียงสิบ่มีพี่น้อง อุ๊ยเห็นบ่ค่ะกระเด็น อันตรายคือกันเด้อค่ะกวนแอปเปิล เราก็คนค่ะคนไปเรื่อยๆน้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ให้มันสุกค่ะ จนกว่ามันสิบ่มี บ่เป็นตอนแบบนี้ค่ะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแฮ่งแซ่บค่ะ แต่หาลางคนเขาเจ้าก็มักให้มันเหมือนมีตอนนิดๆค่ะ แต่พูดถึงว่าถ้ามันสุกแล้วเราก็สามารถเก็บได้โดนค่ะ ถ้าเรากวนบ่สุกมันก็เก็บได้บ่โดนค่ะ อันช่วงที่จะ กวนไว้แบบนี้ค่ะ จะก็ไปเตรียมมัน กระปุกไว้ใส่ค่ะ กระปุกที่สิเอามาใส่เราก็ต้องเอาแช่น้ำร้อนก่อนนะคะ ล้างแล้วก็แช่น้ำร้อนไว้ค่ะ ฆ่าเชื้อ มันสิได้เก็บได้โดน มันสิบ่มีเชื้อราค่ะ ถ้าเราบ่แช่มันอาจจะมีเชื้อราค่ะ เวลาเราเก็บโดนๆ อันนี้ป้องกันเพื่อบ่ให้มีเชื้อราเราต้องแช่น้ำร้อนค่ะ แล้วเวลากวนเสร็จแล้วค่ะเราต้องตักแบบร้อนๆใส่ในกระปุกแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ อันนั้นมันสิเก็บได้โดนค่ะ บ่ต้องปล่อยให้มันเย็นเด้อค่ะ ปิดฝาเลย ตักช่วงร้อนๆแล้วก็ปิดฝาเลย บางคนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นอันนี้อีหลีเขาเจ้าก็ เฮ็ดใส่ปุกแล้วเขาเจ้าก็ไปต้มน้ำเดือดๆ100 องศาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนั้นเก็บได้โดนอีหลีค่ะบ่มีเน่าบ่มีขึ้นราค่ะ แต่อันนี้เราเฮ็ดกินบ้านๆค่ะ บ่มันเก็บบ่ได้โดนดอกเพราะว่าแฟนจ๋ากินเก่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอัน แช่ เตรียมกระปุกค่ะ จะแช่น้ำร้อนไว้ช่วงที่จะกวนอยู่ค่ะ อันนี้คือน้ำร้อนค่ะ จะแช่ไว้ เวลาเราสิเอาไปใส่เราก็เทน้ำออกแล้วก็เอาไปใส่เลยค่ะ อันนี้มันจะป้องกันเชื้อราได้ค่ะ เก็บได้โดนค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้กวนแอปเปิลของเราก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ จะสิตักใส่ไอ้กระปุกที่เตรียมไว้ค่ะ อันนี้เป็นนั่นวิธี ของปู่ของย่าเราค่ะ วิธีการถนอมอาหารค่ะ สามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ บ่มีคำว่าล้าสมัยค่ะ การถนอมอาหารแบบการกวน ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่น้อยค่ะ ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราก็สามารถถนอมอาหารโดยวิธีการกวนค่ะ และอีกหลายวิธีอยู่ค่ะ ในจะดอง แช่อิ่มบ่ค่ะ แต่มื้อนี้จ๋าสิพากวนก่อนค่ะ เอาวิธีกวนไปก่อน
Alors, la différence,
เดี๋ยวเรามาตักใส่กระปุกกันเด้อค่ะ อันนี้จ๋าจะลดไฟลงให้มันเหลือประมาณนั้นหนึ่งค่ะ คันนั้นมันร้อนแรงมันนั่นสิกระเด็นใส่ตาค่ะ อันตรายคือกันค่ะ บ่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวมาเบิ่งจ๋าจะตักใส่หม้อค่ะ เอ้ยใส่กระปุกค่ะเว้าผิด อันยามจ๋าเว้าอันผิดเว้าหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะบางเทื่อคำเว้าคำจามันบ่ได้คัดกรองแหมค่ะ คิดจั่งใดเว้าออกจั่งซั้นค่ะจ๋าไทยชาดอ บ่มีหยังซับซ้อนค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ ค่ะจ๋าสิตักกัน ใส่กระปุกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ จับอันตรงปากขวดค่ะมันสิบ่ได้ร้อน เคียมบ่น้อค่ะคนนี้ ถ้ามันเลอะก็บ่เป็นหยังค่ะเราก็เช็ดเอากระดาษทิชชู่เช็ดออกค่ะ อันเวลามันเลอะตรงปากก็ แนะนำว่าให้เช็ดออกดีๆค่ะเพราะว่าบางเทื่อ เวลามันเย็นโตมามันสิเฮ็ดให้ ขึ้นราแหมค่ะ พยายามบ่ให้มันถูกขอบปากค่ะ เวลามันสุกมันจะแข็งจั่งซี้ค่ะ อันนี้ตักช่วงร้อนๆอยู่ค่ะ น้ำตาลแล้วแต่คนมักค่ะมักหวานมักบ่หวานก็ใส่ตามใจชอบค่ะ อันนี้เขาเจ้าสิ <coughs> กินยามมื้อเช้าค่ะ บางเทื่อก็ป้อนเด็กน้อยค่ะก็มีประโยชน์ค่ะ ผลไม้ทุกอย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ อันนี้ช่วงนี้หน้าแอปเปิล จ๋าก็เลยกวนแอปเปิลค่ะ ประมาณนี้ค่ะให้เต็มค่ะบ่ให้มีอากาศเข้าค่ะ จ๋าก็จะปิดฝา อันก่อนปิดก็ เช็ดตรงปากมันนะคะให้มันเรียบๆค่ะ บ่ให้มันมี เศษ หมากแอปเปิลติดคันบ่ซั้นมันสิขึ้นราคือจ๋าบอกค่ะ จะปิดฝาไว้ค่ะ ให้เบิ่งค่ะ โอ้ยเนาะมือกล้องก็ได้ ค่ะเราก็ปิดฝาตั้งไว้จั่งซี้ค่ะบ่เป็นหยัง เก็บไว้โดนค่ะเป็นปี2ปีก็บ่เน่าค่ะถ้าเรารักษาความร้อนมันได้ค่ะตักช่วงร้อนๆจ๋าถึงบอกว่าให้ตักช่วงที่มันร้อนค่ะอันนั้นมันจะเก็บได้โดนค่ะ เดี๋ยวจั่งใดจ๋าก็ขอฝากไว้เด้อค่ะคลิปการถนอมอาหารค่ะ การกวนค่ะ อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งจ๋าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าแหน่เด้อค่ะจ๋าไทยชาดอครัวไทยชาดอค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันค่ะว่าจ๋าสิพาเฮ็ดหยังกัน แต่คลิปนี้จะฝากไว้กับการกวนแอปเปิลการถนอมอาหารผลไม้เด้อค่ะ วิธีดั้งเดิมแบบปู่ย่าตายายพาเฮ็ดค่ะสืบทอดกันมาบ่ว่ายุคสมัยใดก็ใช้ได้ตลอดค่ะ สำหรับมื้อนี้จ๋าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อยู่ดีสำบายสุคนเด้อค่ะอย่าเจ็บอย่าเป็นร่ำๆรวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ